สาวน้อยเวทมนต์ Star Guardian ออกปฏิบัติการ เป็นเจ้าของ skin นี้ได้แล้วที่ PowerPay PowerPay ปลอดภัยไร้ refund ร้านกดเอง 100% ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเป็นสาวน้อยเวทมนต์ Star Guardian ต้องบอกก่อนเลยว่า skin นี้เป็น skin ที่สวยมากๆเลยนะใน PC ก็ควรจะมีใน Wild Rift ก็เช่นกัน แล้วทีมเราแบบ AD 3อ่ะ <laughs> บางกรอบ นี่มัน meta ไหนวะเนี่ย ตามไม่ทันละ ตั้งโพโพไปก่อนนะ ยิงไกล เฮ้ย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 ออกอุ้ยออกไม่ได้ มาดิ มาดิ โอ้โห อย่าแล้ว อย่าแล้ว น้องโพเอ้ยเอ้ย เฮ้ย อะไรครับเนี่ยโอ้เสียดาย พอมันไปหนึ่งตัวแล้วมันก็ไกลเลยทีนี้ <laughs> เลือดห่างกันไกลเลย ยิงก็ไม่เข้า เฮ้ย อย่าทำผม โอ้โห โดนกดแล้วครับตอนนี้ อู้ หน้าป้อม <laughs> มาแล้วมาแล้วรอด้วย แกจะต้องโดนไม่ตาย ครับ ไหลอยู่ชะงักไหม จะตายแล้วยังไม่รู้ตัวอีก ตายจ้าโอ้โห 9,999 นี่ครับแค้นแค้นกดเลนมาตั้งนาน มานี่มานี่ป้อมนี้ต่อ ผมหลอยป้อมเลยครับ เฮ้ย ไอ้หนู เจ็บจี๊ด โอ้ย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  เอาป้อมนี้ให้แตกเลย นายเตอร์ มาหน่อยครับ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ข้างมันออแล้ว เฮ้ย ระวังระวังระวัง ทีโม ช่วยทีโม โอ้โห ไอหนุ่มนี่มันเกินไป ฮะ ใครวะ จะยิงใคร มังกรมังกร ไม่น่าจะทันแล้ว ทีโม เอาเลยจะบวกไหม จะบวกไม่บวก ไม่งั้นจะกลับแล้ว มาก่อน เฮ้ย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  โอเคไม่ตาย กันบ้านกันบ้านกันบ้าน ผมกันไว้อยู่ครับกันไว้อยู่ทีโมช่วยด้วยเอาทีโมไม่มีมานาอีก เอาเลยปะไปเลยปะ ไปเลยแล้วกัน ไปเลยเอามันเอามันหนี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 ตามมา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  เพื่อนมาแล้วสู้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  อุ้ยละลายเป็นน้ำละลายเป็นน้ำ เฮ้ยหลบสวยมากเพื่อน ไอออนตายซะอย่าโออย่าโออย่าโอ เฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วทำไมมีผมคนเดียว จริง อุ้ยข้ามมันเอา เบรกไม่อยู่ <laughs> โอเค มา แปลงร่างแปลงร่างสวยมากมาแปลงร่างตอนนี้กลัวไม่ได้แปลง เฮ้ยมีบาเลียด้วยบาเลีย บาเลีย Star Guardian อุ้ยหายหายหาย หายไปครึ่งหลอดเลย เฮ้ยอย่าพึ่ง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  ไล่มันไป เราด้วยครับ ไม่กล้าไปเลยกลัวเจอต่อ อูถ้าเข้าไปตายแน่เลยวะ มันต้องมาพร้อมเพื่อนอ่ะแต่เพื่อนตามเราไม่ทันอ่ะ เราแบบวาบเข้าไป มาเร็วมาเร็วมาเร็วไหวไหมเนี่ยไอ้โม่น้อยมันตายแล้ว เฮ้ยเขามาแล้วเขามา เฮ้ยจัดการยาโอ ทำไรครับ ADC ใส่ล้วง หมาเด้ หมาเด้เอาตายกันหมดแล้วอะ ผมได้ของแล้วโอ้ยต้องมาช่วย มาหน่อย เฮ้ยแหลมอะมันแหลมไอ้จริง โอ้โหแฟนมาอย่างงี้ โอ้แย่โอ้แย่แล้ว เฮ้ยเฮ้ย ตกใจ เดี๋ยวผมมาแป๊บนึง แป๊บเดียวเท่านั้น ระวังด้วยครับ เพื่อน โอ้โหโซโล่เลย ได้ได้ ขอเล่นแป๊บนึง โอเค พร้อมแล้ว มา ออนก่อนเถอะ ไอแทง เอ้ากดยอมแพ้ บูม GGWP ค่ะ เฮ้ย แก๊งบางกรอบชนะ เย้